สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะและบอนบ้านโซกากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พบกันตรงกับวันอาทิตย์ที่เก้าเดือนตุลาคมสองห้าหกห้านะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาแบ่งปันบอนสีกันอีกเช่นเคยนะครับ หลักๆก็จะเป็นชายชลนะครับชายชลสวยๆเลยนะครับ เห็นไหมครับสวยไหมครับเราจะมีแบ่งลูกๆนะครับ หรือว่าท่านใดต้องการ แม่พันธุ์ก็ แล้วก็แบ่งขายนะครับ สนใจแบบไหนทักทายกันได้นะครับผม เราก็มีต้นไม้ หลากหลายนะครับหลากหลายชนิดนะครับ ทั้งบอนเก่าบอนโบราณนะครับ หรือว่า บอน ยอดฮิตนะครับแล้วก็มีแบ่งปันนะครับ ครับชอบมากครับตัวนี้ เป็นนางละครนะครับ จริงๆเป็นบอนมีแข้งนะครับ แข้งก็สวยมากครับแล้วก็มีต้นเล็กอยู่นะครับต้นเล็กก็มีแบ่งปันนะครับ สนใจก็ทักทายกันได้นะครับศูนย์ แปด เก้า แปด สอง แปด สอง แปด สอง ศูนย์นะครับหรือว่า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับ โทรกันได้ตลอดเวลาเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านหัวใจมังกรนะครับ ขาวรำไพเป็นไงครับสวยไหม ชอบต้นใดก็หยิบได้เลยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ลุงป๊อกเองก็เป็น เป็นจังหวัดนะครับ <laughs> อาฟึดอาฟึดนะครับช่วงนี้ เราไปแบ่งปันบอนสีกันเลยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันชายชลกันนะครับหลักๆนะครับ ชายชลไซส์นี้นะครับก็คือไซส์มินินะครับ มินิมินินะครับแต่น่ารักนะครับ ดูสิครับดูความสวยของเขานะครับ ไปฮับฮับกันเลยนะครับ ไซส์นี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะรวมส่งนะครับตัวนี้ สวยแน่นอนครับโตมาดูแต่แต่ละใบสิครับ ไม่ธรรมดานะครับ แม่สวยยังไงก็ลูกก็สวยอย่างนั้นนะครับ และเราก็ยังมีไซส์โตนะครับ ไซส์โตขึ้นมาก็ สามร้อยนะครับสามร้อยฮับฮับเลยนะครับรวมส่งนะครับ ดูสิครับดูหลอดนะครับโอ้แดงแป๊ดเลยนะครับ ชอบตัวไหนก็ทักทายกันได้นะครับ แล้วก็ยังมี สิริพรนะครับสิริพรมีสามกระถางนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเออสามร้อยก็พอนะครับสำหรับสิริพรนะครับ หายากนะครับโตไม่ทันครับ แล้วก็ยังมีพรหมพิมานนะครับพรหมพิมานมีสามกระถางนะครับ ก็พรหมพิมานนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ โทรก่อนได้ก่อนนะครับ ตอนนี้จะเล็กกว่าเขา ครับ แล้วก็ยังมีรัตนสินนะครับรัตนสินป้ายโหดๆนะครับ สองกระถางนะครับ รัตนสินนะครับ รัตนสินก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ยังมี อัปสรสวรรค์สวยๆนะครับ ป้ายสวยๆนะครับนี่ สี่ร้อยบาท มีสี่กระถางนะครับสำหรับอัปสรสวรรค์นะครับ สวยงามทุกต้นเลยนะครับอัปสรนะครับ ดูสิครับโอ้ ก็ป้ายมาเยอะเลยนะครับ อัปสรสวรรค์นะครับสี่ร้อยบาทนะครับ รวมส่งนะครับ หรือว่าจะเป็นรัตนสินกระถางใหญ่นะครับไซส์ตั้งแม่นะครับ ไซส์นี้ก็ห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับ แล้วก็ชายชนไซส์ตั้งแม่เหมือนกันครับตัวนี้ รุ่นนี้นะครับ ดูสิครับมีหัวแล้วนะครับเอาไปผ่าทำจำนวนได้เลยนะครับ นี่ก็มีห้ากระถางนะครับห้ากระถางนะครับ ดูต้นนี้สิครับโอ้โห สีจัดจ้านกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับชายชนนะครับไซส์ตั้งแม่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับไซส์ตั้งแม่นะครับ ต่อไปก็จะเป็น มินิมินินะครับอสงไขยนะครับ ดูนะครับ อสงไขย อันนี้ก็โตไม่ทันครับโตช้ารู้สึกต้นไม้ต้นนี้จะโตช้านะครับ ลูกเป็นเพราะเราใจร้อนไม่รู้นะฮะ ขายดีนะครับอสงไขยนะครับ สำหรับสองกระถางนี้ก็ สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับรวมส่งนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะครับอสงไขยนะครับ สีมาแล้วนะครับสีมาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นทรัพย์เจริญนะครับทรัพย์เจริญนะครับ ทรัพย์เจริญสวยๆนะครับ ทรัพย์เจริญเราต้องดูเขียวเยอะๆนะครับ เพราะว่าถ้าเขาโตมา เขียวก็จะเริ่มถอยถอยลงนะครับบางทีหลุดนะครับ แต่ต้นนี้รู้สึกจะหลุดยากกว่าเขียวเยอะนะครับทรัพย์เจริญต้นนี้ก็ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนางรากสดนะครับนางรากสดสวยๆต้นนี้ดูสิครับ ป้ายโหดเลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทสำหรับนางรากสดต้นนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าปอแก้วนะครับ ดูสิครับ ดูหลอดใหม่เข้ามานะครับโอ้สี แปดเลยนะครับ เจ้าปอแก้วต้นนี้ก็ แปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ เจ้าปอแก้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับสีกาญจนาภิเษกนะครับ ดูหลอดใหม่เขาสิครับโอ้สวยมากครับ สีกาญจนาภิเษกนะครับบอนป้ายสวยๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแสนสรานรมนะครับ หายากนะครับตัวนี้มีคนถามมาเยอะสำหรับ แสนสรานรมนะครับ ได้มาตั้งหน่อหนึ่งนะครับ นี่นะครับแสนสรานรมนะครับ แปดร้อยบาทรวมส่งนะครับแสนสรานรม แล้วก็ยังมี หลวงพ่อพูนนะครับหลวงพ่อพูน กำลังจะกัดสีแล้วนะครับหลอดใหม่มาแล้วนะครับ สีชมพูเริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับว่าหลวงพ่อพูนก็สวยแค่ไหนนะครับ แต่ต้นนั้นก็ ไว้ตั้งแม่นะครับ สำหรับหลวงพ่อพูนต้นนี้ก็ สี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับหลวงพ่อพูนนะครับ นี่ครับ <laughs> คือต้นพี่เขานะครับ หลวงพ่อพูนรู้สึกครับว่าสวยขนาดไหน โอ้ น่าเก็บสะสมนะครับ หายากนะครับหลวงพ่อพูนนี่ครับ สวยมากครับ ต่อไปก็จะเป็น มินิมินิอีกแล้วครับ นพเก้าหน้าเทพนะครับ ดูสิครับหน้าเขาโอ้โห สวยงามมากครับ สองกระถางครับตอนนี้ มีใบเยอะหน่อยนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นพเก้ากระถางละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเศรษฐีสุพรรณ เศรษฐีสุพรรณนะครับหลอดไม้กำลังมานะครับ เป็นไม้ที่สีหวานมากครับสำหรับเศรษฐีสุพรรณนะครับ ชื่อเขาก็เป็นมงคลนะครับน่าเก็บสะสมครับ อาจจะเป็นเศรษฐีที่ไหนก็ได้นะครับ ปลูกไว้นะครับอาจมีโชคมีลาภนะครับ เศรษฐีสุพรรณครับ สามร้อยบาทรวมส่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นช้อนซับนะครับ ช้อนซับนะครับดูดูช้อน ไม่ใช่ช้อนแล้วจะเป็นทัพพีแล้วครับใหญ่โตมโหฬารนะ มีหัวแล้วนะครับต้นนี้ เลี้ยงมานานมากครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ สำหรับช้อนซับนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็น แววมยุราป้ายสวยๆนะครับ สวยนะครับต้นนี้แววมยุรา ห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับสำหรับแววมยุราต้นนี้นะครับ ป้ายสวยครับ ต่อไปก็จะเป็น สีชมพูหวานแวว เอ๊ะทำไมกล้องผมเป็นสีขาวนะ จริงสีชมพูหวานแววเลยนะครับ อืม กล้องเป็นอะไรวันนี้ ต้นไม้สีชมพูกลายเป็นต้นไม้สีเขียว กระถางสีชมพูกลายเป็นกระถางสีขาว อ่า ไปปรับอะไรหรือเปล่า ดูสิครับ ป้ายสวยๆนะครับ สำหรับเจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวต้นนี้ก็ โตมากแล้วนะครับ เก้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับเจ้าสาวสวยๆนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับ ก็ ทักทายกันมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง แปด สอง แปด สอง ศูนย์นะครับเจ้าสาวสวยๆรอท่านอยู่นะครับ เก้าร้อยห้าสิบบาทครับต่อไปก็จะเป็นมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีสวยๆนะครับดูสิครับ เป็นบอนป้ายนะครับ สวยงามมากครับตอนนี้ มหาเศรษฐีต้นนี้ก็ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปก็จะเป็นนำโชคอีกแล้วครับท่าน นำโชคนะครับ แต่สวยนะครับ หกร้อยเก้าสิบบาทพอนะครับหกร้อยเก้าสิบบาทสำหรับนำโชคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นดารานพรัตน์นะครับ ดาราหน้าสวยนะครับต้นนี้ สำหรับดารานะครับ สวยมากครับ ดูความป้ายของเขา อีกหน่อยก็จะป้ายขาวแล้วนะครับ ดูหลอดไม้ของเขาสก่อนนะครับมาแล้วนะครับ สำหรับดารานพรัตน์นะครับ มีสองกระถางนะครับ แต่นี่กระถางเล็กกว่านะครับ แต่สวยกระถางสวยนะครับ ดาราตัวนี้ก็ หนึ่งพัน สองร้อย บาทนะครับสำหรับดารานพรัตน์นะครับ แล้วก็จะมีกระถางโตนะครับ ป้ายจะจัดเลยนะครับต้นนี้ สองพัน บาทนะครับ ตัวนี้ สองพัน บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ กระถางนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น นพเก้านะครับ เป็นไซส์ตั้งแม่เลยนะครับโอ้ กระถางใหญ่กระถางโตกันเลยนะครับต้นนี้ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับ นพเก้านะครับ ต่อไปก็จะเป็น เพชร ลืมชื่อแล้ว <laughs> เพชรเมืองนนท์นะครับโอ้นึกตั้งนานนะครับ นี้คือเพชรเมืองนนท์นะครับเป็นบอนป้ายนะครับ อีกหน่อยก็จะออกหน้าเหลืองมาแล้วหน้าเหลืองหน้าทองนะครับ หัวใหญ่หัวโตกันเลยนะครับต้นนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับสำหรับเพชรเมืองนนท์นะครับ ป้ายสวยๆเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น มณีวาสนานะครับ มณีวาสนานะครับมีสองกระถางกันอีกเช่นเคยนะครับ สวยๆเลยนะครับ มณีวาสนา สำหรับมณีวาสนากระถางนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ดูป้ายสวยมากเลยนะครับสำหรับมณีวาสนานะครับ กระถางนี้ก็ใช้ย่อยนะครับดูสิครับ ป้ายสวยมากครับสำหรับมณีวาสนานะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาททั้งสองกระถางเลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นชมพูทวีปนะครับ มีทวีปเออชมพูทวีปสวยๆนะครับ ต้นใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับ สี่ร้อย บาทรวมส่งนะครับชมพูทวีปนะครับสี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ ที่ทุกท่านมองหานะครับ กระถางชมพูนะครับ ดูหลอดใหม่ของเขานะครับโอ้ เขามีป้ายฮับเลยนะครับต้นนี้ มณีล้อมเพชรนะครับ มณีล้อมเพชรสวยๆเลยนะครับ ความด่างความป้าย มาแล้วนะครับ มณีล้อมเพชรต้นนี้ก็ สองพัน บาทรวมส่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ สองพัน บาทรวมส่งนะครับ มณีล้อมเพชรนะครับ สำหรับ ต้นนี้นะครับต้นโตนะครับ ดูสิครับ ป้ายมาแล้วนะครับ หลอดรอหลอดใหม่นะครับหลอดใหม่กำลังจะขึ้นนะครับ หลอดใหม่ขึ้นมานี่ก็แดงแป๊ดแล้วนะครับ ไม่ต้องรอให้ มากนะครับซื้อไปนี้ ได้หลอดแดงทันทีเลยนะครับต้นนี้ สวยๆเอาไปตั้งแม่กันได้เลยนะครับ กับมณีล้อมเพชรนะครับ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับต้นนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับมณีล้อมเพชรต้นใหญ่ๆกันเลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น เบญจรงค์น้ำทองนะครับ เบญจรงค์น้ำทองป้ายสวยๆฮับๆกันเลยนะครับ สวยมากครับ เจ็ดร้อย บาทพอนะครับต้นนี้ เจ็ดร้อย บาทพอนะครับสำหรับ เบญจรงค์น้ำทองป้ายสวยๆนะครับหายากนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เจ้าจักรพรรดิ ฟอร์มสวยมากต้นนี้ครับเจ้าจักรพรรดินะครับ ไม่สูงมากนะครับ น่ารักครับ แต่จักรพรรดิต้นนี้ก็ สี่ร้อย บาทรวมส่งนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เศรษฐีพันล้านนะครับเศรษฐีพันล้าน โตไม่ทันเลยนะครับ ขายดีนะครับตัวนี้ เศรษฐีพันล้าน ดูหลอดใหม่ หลอดใหม่ ขึ้นมาจะเหลืองนะครับ แต่มีมีเปลือกอยู่ต้นหนึ่งเออใบหนึ่งนะครับ แรกๆเราก็มองดูความสวยของเขานะครับ อีกหน่อยก็มาสวยแล้วนะครับ รอหลอดไหมจะเหลืองอ้อยเลยนะครับ สวยครับต้นนี้ เศรษฐีพันล้านต้นนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ เอ่อตะวันจริงภพหรือเปล่าน่าจะเป็นตะวันจริงภพหรือปานตะวันนี่แหละสองต้นเนี้ย สามร้อยบาทรวมส่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ลุ้นๆนะครับ ก็ด่างๆนิดๆนะครับ เทพสายรุ้งนะครับ สองร้อยบาทรวมส่งนะครับเทพสายรุ้งต้นใหญ่ๆกันเลยนะครับสองร้อยบาทรวมส่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนายทองเหม็นนะครับ ดูกัดสีสวยๆนะครับสำหรับนายทองเหม็นนะครับ ต้นนี้เมื่อก่อนนี่อยากได้มากครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ <laughs> ได้มาก็ขายไปนะครับ สำหรับ นายทองเหม็นนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ กัดสีสวยๆเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับ เทพอักษรานะครับ สวยมากต้นนี้นะครับดูหลอดใหม่ของเขานี่ครับ หน้าทองหน้าเหลืองมาเลยนะครับ สวยมากครับต้นนี้ฮับฮับเลยนะครับ เหมาะสำหรับไปตั้งแม่นะครับสำหรับเทพอักษรานะครับสวยๆครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น โอ้ย เมืองเกาะเกร็ดนะครับ หลอดใหม่มาแล้วนะครับหลอดใหม่หลอดใหม่ เทพเออไม่ใช่ เมืองเกาะเกร็ดต้นนี้ก็ สี่ร้อยห้าสิบบาทพอนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นต้นนี้นะครับโตมากแล้วนะครับ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับ มีสองกระถางนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ไกรทองประเสริฐนะครับ ไกรทองประเสริฐนะครับสำหรับท่านใดที่ ต้องการไม้เก่าๆโบราณโบราณนะครับ ไกรทองประเสริฐนะครับ สองร้อยบาทรวมส่งนะครับไกรทองประเสริฐ สวยกันเลยนะครับ ทุกกระถางเราก็ยินดีที่จะ รับปลายทางนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกกับ การโอนนะครับ ก็เราก็มีปลายทางให้ ท่านผู้ชมนะครับได้เลือกซื้อเลือกช็อปกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพญาขอมนะครับพญาขอมขอมดำดินนะครับดำจริงๆนะครับ แม่เขานี่ยังกระถานนะครับดำเมี่ยมเลยนะครับ ดำปีเลยครับไม่รู้อะไรดำเหมือนกันนะดำเมี่ยมกับดำปีนะครับ แต่สวยงามครับปลูกแล้วจะชอบครับ พญาขอมต้นนี้ก็ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่งนะครับ ต่อไปก็เป็นเท้าลำไพนะครับ เห็นแม่เขาไหมครับเมื่อกี้ในในตู้นั้นโอ้โห สีเป็นแป้นกันเลยนะครับ เท้าลำไพต้นนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ศิลาหน้าเทพนะครับ ศิลาหน้าสวยๆนะครับหลอดไม้กำลังโผล่ขึ้นมานะครับมีหัวแล้วนะครับสองเรามีสองกระถางนะครับ สองกระถาง ห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับทั้งสองกระถางนะครับ ต้นใหญ่ต้นโตกันเลยนะครับผม เอาไปนี้เปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับ ต้นใหญ่มากแล้วนะครับ สวยๆกันเลยนะครับสูงเกือบเข่าแล้วนะครับต้นนี้ แต่ใบเขานี่โอ้สวยมากครับ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับทั้งสองกระถางครับต่อไปก็จะเป็นบอนเก่าโบราณอีกตัวนึงครับ มิ่ง มเหสีนะครับโอ้ ก็จะนึกได้มิ่งมเหสีนะครับเป็นบอนเก่าโบราณที่น่าเก็บสะสมครับมีลูกมีเต้าแล้วนะครับ สำหรับ มิ่งมเหสีนะครับ ซื้อไปนี่ทำจำนวนได้เลยนะครับต้นนี้ ถ้าเขาแก่มานี่ฮะหูจะเต็ม หูเต็มใบเลยนะครับแต่ต้นนี้ยังไม่มีหูครับ อาจจะ <coughs> รอสักพักหนึ่งนะครับ ถ้ามีหูเยอะๆนี่หูดีมากนะพูดเบาๆเออพูดเบาๆก็ได้ยินนะครับสำหรับหูเขานะครับ ต่อไปก็จะเป็น นางรากสด มีสองกระถางนะครับ ที่ ละเลื่อนละเลื่อนนะครับ รออีกไม่นานครับเดี๋ยวก็คงจะแป๊ดมานะครับ ลูกค้าซื้อไปบางท่านก็โอ้โหอยากได้แบบนี้อีก บอกว่าหมดหรือยังแบบเนี้ยเขาชอบ <laughs> ชอบเพราะว่าถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทรวมส่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเอ่ออะไรก็ไม่รู้นะลืมชื่อนะครับจริงๆเขามีชื่อนะครับต้นนี้ เขามีชื่อนะครับ สองร้อยบาทพอนะครับ ชมพูหวานๆนะครับ ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับ สองร้อยบาทนะครับ สำหรับบอนแข้งเอ้ยบอนกาบนะครับไม่ใช่บอนแข้ง ถ้าแข้งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้ากาบก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับโอ้ สวยมากครับสีหวานแววนะครับตัวนี้เป็นลูกไม้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนมากบอนกาบจะหาชื่อยากครับ สามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สีสวยๆเลยนะครับอีกหน่อยก็น่าจะเป็นนี่แหละชมพูชมพู สีโอรสโอรสนะครับ อันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ ถ้าว่าจอมทัพก็ไม่ใช่ จอมทัพเขาน่าจะแดงกว่านี้ครับ นี่จะออก สีบานเย็นนะครับอ๋อหรือสีอะไรนะครับมันจะ มันจะแดงก็ไม่แดงนะครับ สองร้อยบาทรวมส่งนะครับต้นนี้ สวยมากครับ น่าจะเก่าอยู่ครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่นะครับ สวยไหมครับชินบัญชรนะครับมีสองกระถางนะครับ ดูกัดสีนะครับ สีสวยฮะ ถ้าซื้อลุงป๊อกไปนะครับไม่ผิดหวังนะครับสำหรับชินบัญชรนะ ป้ายสวยที่สุดแล้วนะครับ หาใครเทียบเท่ายากนะครับ ชินบัญชร สี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับทั้งสองกระถางนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหัวใจมังกรนะครับหัวใจมังกรนะ สองร้อยบาทรวมส่งนะครับหัวใจมังกรนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเอ่อเอออะไรนั่นแหละครับ นึกอยู่ไม่ออกเหมือนกันครับ เอ่อ อะไรนะ โอ้นึกก่อนครับ ถ้าใครนึกออกก็ รับไปเลยนะครับสองร้อยบาทพอนะครับเป็นบอนเก่าโบราณนะครับดูลวดลายใบของเขานะครับ สวยงามมากครับต้นนี้ สองร้อยบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นินละเสนนะครับนินละเสนบอนเก่าโบราณที่หายากอีกตัวหนึ่งนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับนินละเสนนะครับ ต่อไปก็เป็นปราสาททองนะครับ กำลังกัดสีมาแล้วนะครับปราสาททองนะครับสองร้อยบาทรวมส่งนะครับ แล้วก็จะเป็นพระยาพันวังนะครับพญาพันวังนะครับไม่ใช่พระยานะครับพญาพันวังนะครับ สองร้อยบาทรวมส่งครับบอนเก่าโบราณนะครับหายากนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่นะครับ เอ้ยประกายดาวโอ้พูดผิดโทษทีครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ หน้าชมพูนะครับ สวยๆเลยนะครับ ชุดที่แล้วขายไปหลายต้นแล้วนะครับลูกๆเขา สำหรับต้นนี้ก็ เอ่อ <coughs> สำหรับ ประกายดาวต้นนี้ก็ แปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ ชมพูมาแล้วนะครับสวยๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ไซส์โตขึ้นมานะครับ นี่ครับ เก้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ โตขึ้นมาอีกนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับต้นนี้ โตมากเลยนะครับ โตมากครับดูใบเขานะครับ ดูดุกันเลยนะครับป้ายดูดุกันเลยนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทพอนะครับต้นนี้ ประกายดาวนะครับสวยๆเลยนะครับ โตขึ้นมาหน่อยนะครับ <laughs> จะโตไปไหน ดูสิครับโอ้ดูความป้ายของเขานะครับ ดูดุกันเลยนะครับ นี่ชมพูมาแล้วนะครับชมพูทุกต้นนะครับ ต้นใหญ่ใบโตกันเลยนะครับต้นนี้ไส้ตั้งแม่นะจริงๆตั้งแม่ได้หมดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับต้นนี้ แล้วก็จะเป็น อีแม่นะครับต้นอีแม่นะครับ นะครับเห็นไหมครับ สวยมากต้นนี้ สนใจก็ทักมาได้นะครับต้นนี้ สามพันห้าร้อย บาทพอนะครับ โอ้สูงมากต้นใหญ่มากนะครับนี่ขนาด โอบใบเข้าแล้วนะครับ ดูสิครับ โอ้ ยืด มองไม่เห็นแล้วครับ ไม่รู้ถ่ายโดนอะไรไม่รู้ สวยมากครับต้นนี้ เก็บไว้ติดบ้านได้เลยนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็โทรมาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง แปด สอง แปด สอง ศูนย์ นะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับการปลูกบอนสีที่บ้านนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับสวัสดีครับ